สวัสดีครับ ผมอ๊อฟจากช่องเรื่องเล่าของคนที่หมดจากพนันนะครับ หรือคนที่มีความเสียหายจากพนันนั่นแหละ วันนี้เราก็มาเจอกันในคลิป EP ที่ 38 แล้วนะครับสำหรับพี่ๆน้องๆคนไหนที่เข้ามาดูและมาฟังกันแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะครับ คลิปออกรัวๆเลยเนาะผมก็บอกทุกคนแล้วว่าถ้าใครมีปัญหาหมดจากพนันหรือมีความเสียใจจากพนัน ถ้าเรื่องราวของน้อง พอที่จะอัดคลิปได้ ผมก็ทำให้เลยนะครับ แล้วก็ให้น้องคนที่มาแชร์ประสบการณ์นะครับ เข้าไปดูคลิปของตัวเอง คือให้กำลังใจ แต่ที่แน่ๆคือผมต้องได้แนะนำน้องก่อนอยู่แล้ว ให้คำปรึกษา ให้ข้อคิด ให้วิธีเลิกพนัน แล้วก็ทำคลิปให้ด้วย ทุกคนได้อะไรมากนะครับ แล้วก็ได้อะไรเยอะเลย แล้ววันนี้ก็มีน้องผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ น้องมีปัญหาเรื่องพนันออนไลน์ ก็คือหวนบ่อยมากนะครับ อายุ 36 ปี ติดสล็อตนะครับ สล็อตที่น้องเล่นก็คือเกมแมวนะครับ บางคนรู้แล้ว บางคนเคยเล่นมันมา แล้วก็เคยหมดจากมันนะครับ น้องมีแฟนแล้วนะครับ แล้วแฟนก็รู้ด้วยว่าน้องติดพนัน น้องเล่นพนันมา 5 ปีนะครับ ตั้งแต่พ.ศ. 2562 จนถึงปัจจุบัน หวนไม่ต่ำกว่า 20 ครั้ง ณ ตอนนี้ก็เป็นหนี้เป็นสินเขานะครับ เห็นไหมครับทุกคน การหวนกลับไปเล่นพนันเนี่ย มันไม่มีใครได้สักคนเลย มีแต่คนหมด แล้วไอ้เกมที่น้องเล่นน่ะ ตามที่ผมเคยได้ถามลูกศิษย์ของผม หรือมีคนอื่นเขาเล่าให้ฟังนะมันจะได้หมุนประมาณ 10 รอบถึง 12 รอบ ถ้าซื้อ feature ก็แล้วแต่ scatter มันจะกำหนดให้นะครับ ว่ามันมากี่ตัว คุณเชื่อไหมว่าในจำนวน 10 รอบถึง 12 รอบเนี่ย มันจะไปแตกช่วงประมาณรอบที่5หรือรอบที่6ประมาณนั้น ถ้ารอบที่9รอบที่10แล้วจะไม่ค่อยแจกแล้ว หรือรอบสุดท้ายนะครับได้แต่ตัวคูณ คุณเชื่อผมเถอะ มันเป็นอย่างนี้จริงๆหรือทุกสล็อตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกมไหนก็แล้วแต่ ถ้าช่วงท้ายๆแล้วจะไม่ค่อยแจกแล้วนะครับ ถ้ามันแจกนั่นคือคุณฟลุกเลย มันเป็นอย่างนี้จริงๆ ถ้าเขาให้คุณในช่วงท้าย คุณดูตัวคูณดิ ตัวคูณเท่าไหร่ บางคนคูณ 30-40 เลยถ้ามันแจกมา15 บาทนะเป็นเรื่องเลยนะครับ หรือแตกมาสัก300เขาไม่ยอมขาดทุนหรอกครับ พูดเรื่องจริงเลย แต่พวกเราก็ยังมีความอยากได้ อยากให้มันแจกเราอยู่นะครับ เหมือนน้องผู้หญิงคนนี้ น้องเติมไปเล่นน่ะครั้งละ500ครั้งละ 1,000 เมื่อก่อนก็บวกมานะครับ บวกทีละ200 500สูงสุดเคยได้ยัน 15,000 ในตอนนั้นอาจจะได้ท้ายพายุหรือตัวแพงๆนะครับ ประมาณนั้น ผมก็แปลกใจเหมือนกันนะครับว่า สล็อตเกมแมวเนี่ย เข้ามาในช่องของผมก็ 3-4 คนแล้วนะครับ ล้วนแล้วหมดทุกคนนะครับ บางคนก็ถามว่าพี่อ๊อฟ คนที่เขาเล่นสล็อตเนี่ย เขาหวังอะไรในตัวของมัน เขามีความอยากได้อะไรในตัวของมัน แล้ววันนี้ผมก็มาตอบแทนทุกคนเลยนะครับตามที่ลูกศิษย์ของผมเคยได้บอก คือบางคนนะครับ คิดว่าตัวเองอ่ะ ใช้เงินแค่200นะครับ เพื่อจะไปเอาเงิน 1,000 บาท เห็นไหมครับเบทละบาท ถ้าตัวเองปั่น100 ครั้ง อาจจะมีโอกาสเข้า scatter หรือได้รางวัล mega แล้วก็ลามไปถึงรางวัล super mega มันมีตัวเลขวิ่ง ที่งดงามมากนะครับ เวลามันแจกเนี่ย ตัวคูณเนี่ยวิ่งเร็วมากนะครับ สิ่งนี้แหละเป็นสิ่งที่นักพนันหรือสายสล็อตชอบมากนะครับ แล้วก็ไปลุ้น ตัวกินต่างๆนะครับอย่างเช่นวายมา ถ้าวายมามันก็กินต่อเนื่องแล้วก็ต้องดูช่องต่อไปนะครับมันเป็นอย่างนั้นจริงๆ แต่สายสล็อตเนี่ยให้ทุกคนน่ะแยกออกเป็น2จำพวกนะครับ คือจำพวกแรกน่ะ จะเป็นจำพวกที่ ไปช้าๆอย่างเต่านะครับ คือปั่นเบสละบาท2บาทปรับเทอร์โบบ้างให้ไวให้ช้าอยู่งั้นแหละ รอจังหวะ scatter มานะครับ ถ้ามันวิ่งเลยไปก็หงุดหงิดหน่อย แต่ถ้ามันมาก็ลุ้นนะครับว่ามันจะเข้าหรือเปล่า นั่นแหละครับ เหมือนรอเวลารอจังหวะ แต่ถ้ามันไม่เข้าเลย ก็จะมองว่าในวันนั้นตัวเองดวงซวยนะครับ แล้วก็ไม่ได้กำไร นี่คือคนประเภทแรก ส่วนคนประเภท2คือ ปั่นก็แล้วปรับเทอร์โบก็แล้วไม่เข้าใจร้อนอยากได้เร็วซื้อฟีเจอร์เลยครับตามจำนวนเงินนะครับ1บาทก็75 2บาทก็150 3บาทก็ เท่าไหร่ครับ225หรือเปล่า ลามไปจนเป็นพันนะครับรอบนี้ นั่นแหละครับอยากสบายอยากสะดวกก็ต้องใช้เงินซื้อเลย แต่มันหมดไวนะครับ มันอาจจะได้มาบ้างแต่คุณขาดทุนทุกรอบเงินมันก็ลดไว แต่โดยรวมแล้ว2จำพวกนี้เสียเหมือนกัน แต่มันสามารถแยกใจออกมาได้นะครับ คนประเภทแรกนี่อาจจะเติม500หมด500แล้วพอ คือเขากำหนดพฤติกรรมของตัวเองได้ ยังไม่บานปลาย แต่ไอ้จำพวกที่2นี่ถ้าซื้อฟีเจอร์นะครับ มีล้านหมดล้าน มีบ้านหมดบ้านมีรถหมดรถ เพราะใจมันใหญ่ เพราะตัวเองเคยได้ เคยซื้อฟีเจอร์ได้เยอะนะครับ อย่างที่ผมบอกอะสล็อตเป็นอะไรที่กินง่ายมาก โกงง่ายมาก มันตั้งเปอร์เซ็นต์การกินได้นะครับ คุณมีเงินใน user 10,000 บาท คุณปั่น 10,000 ตา ถ้าปั่นแล้วไม่ได้อะไรเลยสัก 2,000 ตา แล้วถ้ามันแจก 0.1 ถึง 0.5 สัก 300-400 ตา แล้วก็ให้รางวัลจอมปลอมมานิดหน่อย คุณขาดทุนนะครับ นั่นคือคุณอาจจะได้มาแค่1,000 กว่าบาทแต่คุณเสีย 10,000 คิดง่ายๆเลยนะครับ ตั้งเทอร์โบไว้100รอบ คือให้มันหมุนเร็วๆนี่แหละ สมมติถ้ามันแจก 0.1 อ่ะ ประมาณ80รอบ แล้วให้รางวัลเมกะคุณแค่ประมาณสัก100 200แค่นี้คุณก็ขาดทุนแล้วครับ นี่ครับมันเป็นอย่างนี้จริงๆ แต่ผมก็ไม่ได้โทษทุกคนนะครับแล้วผมก็ไม่ได้ โทษของน้องคนนี้ที่หวนไปเล่นบ่อยๆผมก็ใจความรู้สึก เพราะว่ามีภาพจำกับมันเยอะเกิน เราทุกคนก็เหมือนกัน เราเคยเจอ scatter มันวิ่ง เราเคยแตกมาจนเหนือความคาดหมาย มันก็ไม่แปลกที่เรายากจะลืมมัน สล็อต ถ้าคนเราได้ติดมันจะฝังอยู่ในหัวของเรา คือมันมันมือ ผมถามทุกคนหน่อย ถ้าทุกคนเติมเงินไปเล่นสล็อต อ่ะ200 บาทหรือ300 บาท ถ้าอยู่ดีๆมันเข้า scatter เลยแล้วมันแจกมาเลยได้กำไร500คุณหยุดไหมอ่ะผมเดาว่าไม่หยุดหรอก ยิ่งพวกที่เล่นกับมันมานานยังไงก็ไม่หยุด แต่พวกที่เล่นใหม่ๆรีบถอนเลยครับรีบเข้าไปหน้าเว็บเลย แล้วไปจัดการถอนให้เสร็จสรรพเรียบร้อย มันเป็นเรื่องจริงนะครับ คุณไปสังเกตเพื่อนคุณก็ได้ หรือสังเกตตัวคุณในครั้งก่อนก็ได้ ถ้าคุณเล่นพนันใหม่ๆคุณจะได้80 บาทหรือได้100คุณจะต้องถอนทันที นี่มันเป็นอัลกอริทึมที่เว็บพนันเขาวางเอาไว้ ทุกคนจะต้องเป็นอย่างนี้ แต่ถ้าคุณเล่นไป นานมากคือมากกว่า5 ปีขึ้นไป คุณได้500ได้1,100แล้วคุณก็ไม่ถอน คุณจะทิ้งไว้อย่างนั้นแหละเพราะคุณขี้เกียจเติม คุณเอาไว้เล่นตอนเวลาว่าง เผื่อธนาคารในเว็บพนัน error แล้วมันเติมเงินเข้าไปไม่ได้ คุณก็รู้ว่ามันไม่โกงคุณอยู่แล้วเพราะคุณถอนได้ทุกครั้งประมาณนี้ แต่คนเล่นใหม่ๆเขาจะกลัวนะครับ ถ้าเว็บโกงเขาจะไม่ได้อะไรเลยนั่นคือการจัดการระบบที่ดีนะครับในครั้งแรกๆใจคุณนะมันสุดยอดมากครับวางระบบ วางเป้าหมายได้อย่างชัดเจนเสียก็ไม่เป็นไร เสียก็ไม่เครียดนะครับ เพราะทุกอย่างมันกำลังเริ่ม มันยังไม่เห็นอะไรเยอะนะครับ แต่ถ้าเล่นมานานๆนะครับ คิดว่าตัวเอง มีสติคิดว่าตัวเองมีสูตร คิดว่าตัวเองอ่ะ คงไม่ถลำลึกนะเหมือนจะมีการจัดการที่ดีแต่จริงๆแล้วล้มเหลวทุกครั้งนะครับ อันนี้เรื่องจริงเลยนะครับผม เพราะฉะนั้นผมฝากทุกคนด้วยนะครับ การพนันไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ ถ้าเราได้ไปเล่นในตอนแรก เราก็จะมีความบันเทิงใจนะครับ มีความสนุกมีความมัน เราจะมองว่าเราไม่ติดหรอก เราเติมเล่นสนุกสนุก100 200แต่ถ้ามันเล่นได้ทุกวันปุ๊บ มันจะเริ่มติดนะครับติดไปเรื่อยๆนั่นเขาหลอกให้เราติด ทีนี้ก็จะเอาตัวเองออกมายากแล้วนะครับ สัญญาปากลมๆแล้งๆเคยพูดไว้กับใครก็จะทำไม่ได้เลยนะครับ เหมือนตัวเองในครั้งก่อนไหม ก็ลองคิดดูนะครับ พี่จะไม่เล่นแล้วหนู พี่รักหนูมาก ผมไม่เล่นแล้วครับแม่ผมสัญญากับแม่ว่าผมจะเลิก ผมทำให้แฟนผมเสียใจมามากแล้ว นั่นคือไม่มีเงินในบัญชี แต่พอมีเงินในบัญชีมาเมื่อไหร่ แล้วอายุมันไปชนกับ standard ที่ผมวางเอาไว้ นั่นแหละครับ เอานิดเอาหน่อย100 200ก็พอณตอนนั้นคืออยากสังสรรค์กับเพื่อนณตอนนั้นคือเป็นหนี้เขาอยู่ 2-3 พัน อยากหาใช้นะครับเพราะมั่นใจฝีมือ มั่นใจในสูตรของตัวเองมันก็ไม่แปลกนะครับที่จะหมด แล้วก็หมดไปเรื่อยๆโกหกคนที่เรารักไปเรื่อยๆนะครับ สุดท้ายน้ำลดก็ตอผุด ถึงคุณไม่บอกเขาแต่เขาก็ต้องรู้อยู่ดี ถ้าไม่มีคนอื่นเขามาบอก มันก็จะต้องมีอย่างอื่น ที่จะทำให้ครอบครัวเราจับได้ว่าเราติดพนันแล้วไปสร้างหนี้เอาไว้นะครับ ความจริงมันเป็นสิ่งไม่ตาย ยังไงมันก็ต้องเผยออกมาจนได้นะครับ คุณจะเก็บเงียบปิดบังยังไงก็แล้วแต่คุณเชื่อผมเถอะ อย่างน้อยความรู้สึกของคุณน่ะมันก็ฟ้องออกมานะครับมันไม่เป็นธรรมชาติ เพราะฉะนั้นแล้วทุกคนฟังคลิปเยอะๆนะครับ การพนันนี่ถ้าจะให้เลิกขาดน่ะมันเป็นไปได้ยากมาก แต่ถ้าเลิกวันต่อวันน่ะได้อยู่นะครับชะลอเงินของเราอย่างเดียวครับ ทำยังไงก็แล้วแต่ที่ไม่ให้เงินของเราเนี่ยออกไปหมด ผมรู้นะครับทุกคน ว่าทุกคนนะฟังคลิปของผมก็จริงแต่ยังมีความอยากได้อยู่เพราะอายุคุณมัน30ถึง40ปีอยู่ในช่วงนี้มันแรงอยู่ จากเล่นครั้งละ 5,000 ก็ต้องลดลงมาเหลือครั้งละ 500 ให้ได้ มันต้องค่อยๆลดละเลิกนะครับ อันนี้เรื่องจริง ผมไม่โกหกทุกคนนะครับ ผมพูดเรื่องจริง บางคนนะครับ ผมแทบจะจับมือเลิกเลย แล้วทำไมเขาถึงเลิกไม่ได้ มันเป็นเพราะอะไร ทุกคนก็รู้อยู่แล้วนะครับ ในคลิปผมก็บอก เพราะความอยากได้ เพราะความโลภ เพราะความอยากมี แล้วองค์ประกอบหลายๆอย่าง มันยังไม่พอนะครับ มันยังอยากสู้ มันยังไม่เห็นโลงศพ มันยังไม่เห็นความเสียใจ มันยังไม่เห็นความทุกข์ทรมานขั้นสูงสุดนะครับ แต่ที่ตัวเองได้รับตอนนี้คือเป็นพื้นฐานอยู่ ยังเป็นปานกลางอยู่ แต่ถ้าถึงจุดสูงสุดเมื่อไหร่ เดี๋ยวก็มานั่งหน้าหมาหงอยนะครับ แล้วก็ร้องไห้ ร้องจนไม่มีน้ำตา ร้องจนไม่เหลืออะไร อาการเหล่านี้ผมเจอกับตัวมาหมด อาการเหล่านี้ผมเคยเห็นใครหลายๆคนมาเยอะแล้ว แล้วถ้าวันนี้ผมต้องมาเห็นพวกคุณล่ะ แล้วถ้าวันนี้ผมก็ต้องมาเห็น FC ทุกๆคนที่ไลน์มาหาผม ทั้งๆที่ฟังคลิปของผมทุกวันแล้วผมจะรู้สึกอย่างไร บางคนกดหัวใจติดตามด้วย กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย แต่ตัวเองก็หวนไปเล่นพนัน นั่นแหละครับ ผมเคยพูดเสมอว่าเวลาเราฟังคลิป เราต้องได้อะไรจากคลิปนะครับ บางคนนะครับ เขามาติดตามผมหลังๆ เขาเลิกพนันได้ก่อนคุณอีก คุณเองนะติดตามผมตั้งแต่แรกๆ คลิปแรกๆ แล้วก็ได้คุยกับผมตั้งแต่แรกๆ แต่ยังเลิกไม่ได้ ผมก็ให้กำลังใจมาโดยตลอด แต่คุณก็พยายามแล้วพยายามอีก ผมก็บอกให้ดูอายุ อายุมันต้องเบาแล้วนะ แต่ก็ไม่สนใจนะครับ และสุดท้ายก็ต้องโดนแฟนทิ้ง แล้วก็ต้องได้อยู่คนเดียว แล้วก็ร้องไห้เสียใจต่อหน้าผม นั่นแหละครับ สิ่งที่ผมพูดในคลิปมันจะเป็นจริงทั้งหมด ผมก็เอาจาก FC หลายๆคนเนี่ย มาเป็นตัวอย่างมาเป็นบรรทัดฐานนะครับ ในการคุย หลักๆก็ตัวผมเองนี่แหละ ที่เคยเป็นพระเอกหมดจากพนันนะครับ หนังขายยาฉายไม่รู้กี่รอบนะครับ ไอเรื่องการหมด ไอเรื่องความเสียใจ จนมันแลกข้าวได้เป็นตันแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วทุกคนอย่าเล่นเลยนะครับ ด้วยความหวังดีจากผมนี่แหละ ใครจะรีวิวว่าได้ยังไงก็แล้วแต่ก็ไม่ต้องไปสนใจนะครับ ปล่อยให้เขาได้ไป แต่ณวันนี้เราหมดแล้ว เราต้องการเป็นคนใหม่ก็ต้องหยุดตัวเองนะครับ หยุดทุกการกระทำหยุดทุกความคิดที่จะไปเล่นพนันนะครับ ห้ามใส่ใจห้ามแสวงหา ดูแต่สิ่งดีๆ แล้วก็ทำกิจกรรมนะครับ กิจกรรมอ่ะมันจะเป็นตัวเสริมที่ทำให้เราเลิกพนันได้ไวนะครับ แล้วถ้าเป็นไปได้ คนรอบข้างแล้วคนรักของเรานี่แหละ จะเป็นแรงผลักดันให้เราเลิกพนันได้อีกแรงหนึ่งครับ นี่เป็นเบอร์หนึ่งเลยนะครับ ที่จะคุมพฤติกรรมของเรานะครับผมยังไงผมก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ รวมถึงน้องผู้หญิงคนนี้ด้วย ขอให้ผ่านมันไปให้ได้นะครับ บนโลกนี้ไม่มีอะไรยาก บนโลกนี้ไม่มีอะไรง่าย เหรียญเดียวมีสองหน้า ความสำเร็จกับความล้มเหลว หมดกับได้ เป็นของคู่กัน แต่ถ้าคุณเล่นกับ AI ยังไงคุณก็หมดแน่นอน ผมมั่นใจผมฟันธง เพราะว่าสมองของเราถ้ามันตายไปแล้ว มันไม่สามารถกลับมากู้คืนได้ แต่ถ้าสมอง AI ถึงตายไปแล้ว ยังไงมันก็กู้คืนได้ครับ แล้วมันจะพัฒนาระบบให้ดีกว่าเดิมอีก คือมันจะแดกคุณดีกว่าเดิมอีกนะครับจำเอาไว้นะครับทุกคน โอเคนั้นผมต้องขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับผมสวัสดีครับ